โอเคนะครับ มาดูด่าน สิบหก กันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้มันให้ไปที่ port area พี่แม็กซี่ไม่ต้องไปไหม ไม่ต้องไปเนาะ
ใช่ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปพี่
พี่พี่มอนเซ่จะฮิวไหม
พี่โมเซ่มานี่
ให้ให้ให้ฮิวใครบ้าง
เดเดนหนูฮิวเดนหนูฮิวพี่โมเซ่
เออ ให้ดูไปหิว
ฮิวพี่มอนเซ่นะ โอเค
ใช่ใช่
ไอฮิโรจินี่เอาไงดี
โอเคแค่นี้แหละ ฮิโรจิ
ฮีโร่ไม่ต้องก็ได้นะ
เดี๋ยวขอเก็บ
Take a look at this.
โอเค โห เกือบไปเลยอ่ะ เอาไงดี ซื้อป้อมปืนไว้ดีกว่า โอเค ซื้อป้อมปืนไว้ก่อน
พี่โมเซ่จะมาซื้อ med kit ไหม
เออ
ซื้อไปคิดไหม
ไม่ซื้อใช่ไหม
ก็ได้นะ thank you
ตังตัง
อืมป้อมปืนตรงนี้ไม่มีให้วางเลยอ่ะพี่แม็ปซี่
เกือบ ต้องการกล่องกระสุนไหมทุกคน
วางหมดแล้วอะ
ต้องการกล่องกระสุนไหมทุกคน
โอ้ย กล่องกระสุนเหรอ ยังยังยังไม่ต้องยังไม่ต้องเพิ่งเติมไปค่ะ
อืม โอเคงั้นหนูเดี๋ยวหนูซื้อรั้วให้
แล้วตังเท่ากันเลยนี่ป้าดูในแถบเลือดสิ
ได้ได้
ตังเท่ากันเลย
ใช่ใช่ โอเค งั้นเดี๋ยว เอ่อ มันซื้อกระแสไฟฟ้าได้ตรงฝั่งนู้นข้างบนนั้น เดี๋ยวซื้อกระแสไฟฟ้าติดตรงนี้ก่อน ตรงเนี้ยเมื่อกี้วิ่งมาแบบรัวๆเลย
เฮ้ย
โอ้โห
Electric grid powered up.
ด่านสิบห้านะครับเพื่อนๆ อันนี้อันนี้คือด่านสิบหกนะครับ
ทุกคน
แล้วก็จบไปแล้วก่อนหน้านี้
เราสามารถ
แล้วก็จะเป็นด่านที่สิบเจ็ดนะครับ เว็บสิบเจ็ดนะเพื่อนๆ
ทุกคนเราสามารถ
โอเคเรียบร้อย
Let's see them get past this.
repair fighter gate ได้ gate อะที่มันเลือดลดอะ
ใช่ใช่ซ่อมได้ ซ่อมได้ พี่โมเซ่
โอ้
ด่วนเลย ด่วนเลย
แล้ว
เดี๋ยวกำลังยิงนี้อยู่ โอ้โห อึดมาก
Reloading!
ยังไม่ตายอีกอ่ะ
เดี๋ยวไปแล้ว
โอเค เรียบร้อย โอ้โห ฝั่งนี้เยอะมากเลย ฮิโรจิ อย่าเข้ามา
โอเคเดี๋ยวช่วยยิง
อุ๊ยระเบิดเลย
หนูเติมน้ำมันให้แล้วก็ซื้อรั้วให้อันหนึ่งนะ
โอเคขอบคุณ
ได้ได้ เดี๋ยวดูด้านขวาให้ เอ้า หนูอยู่ดูดูดูด้านไหนกันแน่เนี่ย
หนูอยากดูด้านซ้ายตรงเนี้ย
ใช่ใช่หนูไปดูด้านซ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวจะดูตรงกลางให้กับด้านขวา ว่าแล้วมาแล้วจริงๆด้วยด้านขวา
Mowing them down!
ไม่ไหวแล้ว ไม่งั้นรั้วพังแน่นอน โอเคเรียบร้อยจบ ฮิโรจิ
โอ้ยิง
ได้มาครึ่งเวฟแล้ว
ยืนเฉยจริง ไม่ช่วยเลยฮิโรจิ โอ้โห ฝั่งนู้น
ตัวแก๊สตัวแก๊สทุกคนระวังนะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใช่ มาเน็ตแรง
ช่วยยิงอยู่
เหม็นมาก
อุ้ยฝั่งนี้เดี๋ยวจัดการให้ด้านขวา ฮิโรจิเอ้ย
โอเคสุดครับ โอ้ย
โอเคฝั่งนี้ ฝั่งนี้เดี๋ยวประทับปืนก่อน
โอ้ซอมบี้เยอะจัง เอ้าอะไรอะปากเสียงอะไร
ตัวน้อยตัวน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวไปไปเติมตัวน้อยให้ ผมเรียกตัวน้อยนะครับ
<laughs> เลขตัวน้อย
น่ารักอ่ะ
เทเลตเรียกตัวน้อย โอเคเรียบร้อย
ใช่
ฮิโรจิ ช่วยยิงสิวะ ยืนเฉยอยู่ได้เนี่ย
เออซอมบี้เยอะ
เวะเวะเวะ
โอเค ฝั่งนู้นเนี่ยช่วยยิงให้
เฮ้ย
โอเค เว็บสิบเจ็ดน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
จริงๆทุกคนไม่ต้องช่วยฝั่งซ้ายก็ได้นะ เพราะว่ามี turret สองตัวเอ้ยมี turret อยู่ตัวหนึ่งรั้วแล้วก็ปืนหมุน
โอเคโอเคได้ได้
แล้วก็ไป
All that practice paid off.
โอ้ลงมาเต็มเลย
โอ้โห พังจนได้เลยรั้ว เดี๋ยวซื้อรั้วให้ไม่เป็นไร
เจอปืน
เดี๋ยวซื้อรั้วให้ เรียบร้อย
เต็มกระสุนแบบ
โอเค เดี๋ยวไปเติม เติมตรงนี้ให้แล้วกัน ไม่ ไม่รอละ
ทุกคนนี่คืออะไรอ่ะ เอ็ม จี แอล Heavy
อ๋อ ปืนหัวระเบิด พี่ พี่แม็ปซี่
อืม
โอเค
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวไปซื้อกล่องกระสุน ใครฮิวฮิโรจิ
เออหน
เดี๋ยวไปขอซื้อกล่องกระสุนก่อน
ู
เพราะตรงฝั่งนั้นหมดแล้ว
โอเคเฮ้ยเฮ้ยโรตีแอน ฮิวก่อน
เดี๋ยวตรงนี้นะ
เอ้าอะไรเนี่ยฮิวโร
โอเคนะครับ เพื่อนๆสำหรับ เอ่อ กล่องเนี่ย ที่ผมเคยบอกว่ามัน มันเติมกระสุนไม่ได้ เติมได้นะครับ สรุป เพราะว่าตอนแรกผมไม่ ไม่เห็นนะ ไม่เห็นคำว่า deploy นะ ผมเพิ่งมาเห็นทีหลัง คลิปก่อนหน้านี้ที่เคยบอกว่ามันเติมกระสุนไม่ได้อะเพื่อนๆ มันเติมได้นะครับจุดเดิม
ทุกคน
จุดเดิม
ทุกคนต้องการกล่องกระสุนไหม
กล่องกระสุนไม่ ไม่ต้องแล้ว เติม เติมแล้วค่ะ เติมแล้วมีสองจุดนะ
โอเค
ซ้ายกับขวาตรงเนี้ย
โอเค
เติมแล้ว เติมแล้ว ไม่ต้อง เราอัดได้เต็มที่เลย
เดี๋ยวซื้อรั้วให้
รั้ว อ๋อ พี่แม็กซี่ซื้อรั้วได้ได้ได้
อยู่ตรงขวาสุดอะมีรั้วอันหนึ่งพัง
ได้ค่ะ
โอเคโอเค
แต่ไม่มีตังค์ซื้อไอ้ป้อมปืนนะอยากได้ป้อมปืนสักอัน
กำลังคิดก่อนว่าของอะไรใช้ได้ อื
ได้ยินเสียงตัวกระโดดอีกแล้ว
มของอะไรใช้ได้บ้างอะ
ใช่ใช่
คิดก่อนคิดก่อน
โอเค ระวังด้วยพี่แม็กซี่ แถวนั้นมันชอบมี ไอ้เจ้าคิปโปคิปโป
ลือเบล
คิปโป
ลือเบล
ไม่มีของใช้ได้
มีบ้างไหมอะ อยากเจอปิกชาร์เจอร์จัง
อุ๊ย
ไม่มี
เสียงเลเกอร์
ใช่
นักกระโดด
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วเว็บสิบแปดนะครับเพื่อนๆ
มาแล้ว
เอื้อ ไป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  ประจำที่ตัวเอง
เสียงกรี๊ดมาเต็ม
เดี๋ยวดูด้านขวาให้ เด็กๆดูด้านซ้ายกับตรงกลาง
โอ้ยเรา
เออ
โอเคดูหน้าตาอุ้ย
อุ้ยฮิโรจิลงมา
โอ้ย
มีซื้อรั้วเผื่อเผื่อไว้แล้วกัน
โอ้ยตรงกลาง ตรงกลาง ตรงกลาง เยอะมาก
ได้เลย
หนูยิงตรงรั้วให้อยู่
โอ้ย
โอ้โห เยอะมาก
ไปยิงระเบิดแล้วกันทุกคนระวังยิงระเบิดว่าระเบิดร้อยอ่าก่อนเราให้ซอมบี้มาเยอะ อุ้ยตรงตรงขวา ตรงขวาเยอะมากทางขวาด้านบน
กำลังกำลัง ยิงไปก่อนยิงไปก่อน ตัวน้อยตัวน้อยอุ้ยพี่พี่โมเซ่ระวังข้างหลัง
โอ้ยโอ้ย
เดี๋ยวมันจะมีระลอกใหญ่มา ดูดูด้านซ้ายไว้นะ เดี๋ยวดูด้านขวาให้
โอเคแกมดูด้านซ้ายออกด้านขวาแล้วกัน
ป้อมปืนไม่ไหวนี่ ถ้ามันมาฝูงใหญ่ก็ยิงถังถังอันนั้นด้วยนะ อย่าลืมยิงนะถังระเบิด
โอเค
แล้วตอนนั้นใครยิงถังระเบิดอันนี้ไม่เลย
เออ
ไม่รู้
มันมันชุลมุนน่ะ
ผม
อาจจะเป็นเป็นปลาเองหรือเปล่า
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ เป็นไรไม่เป็นไรวิ่ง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 
อ๋อขอโทษค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเติมกระสุนก่อน
อ่า
ใกล้มาละ เพราะด่านหลังๆนี้เกมมันจะเออเออหน่อยนะ <laughs> บางทีอะบอทบอทมันไม่ออกมานะ เราต้องวิ่งไปหามันเพื่อนๆ
อายุออกมาเร็ว
ยังไม่ถึงครึ่งเวฟเลยนะมันจะแฮงก์แบบไม่ออกมาอีกแล้วเหรอ
ใช่มันไม่ออกมา แล้วมันจะให้เราวิ่งไปหา แล้วซอมบี้มัน
อายุออกมา
วิ่ง
จะเกิดมา พ่โอเซ่ระวังด้วย
โอเคีวิ่งไปหานิดนึงแล้ววิ่ง
เอ
วิ่ง
เอเอ
ไปหาแล้วก็กลับมา
มาแล้วเหรอ อ๋อ ไอ้เจ้า นี่เรียบร้อย
He's not hiding anymore.
ตุย
ตัวดูด
เรียบร้อย เสียงใครยิงอะ
แล้วแล้ว
Heads up. I see a hider.
เสียงไอ้ตัวระเบิดอะใครโดนฮิโรจิ
ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ ไม่มีใครโดน บอทนี้ชอบโง่นะครับ อุ้ย มาแล้ว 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 มาแล้ว
โอ้ยโอ้ย โอ
มาทางไหนอ๋อมาข้างหลัง
โอเคเร็วเร็วเร็ว
ตรงนี้
โอเค โอเค เดี๋ยวด้านนี้ช่วยยิงให้ เดี๋ยวดูของพี่แม็ปซี่ พี่แม็ปซี่ด้านนี้มา ช่วยยิงพี่แม็ปซี่อยู่
Loading fresh ammo!
โอเค พี่แม็ปซี่มา มาโหลดกระสุนไหม
เดี๋ยวหนูค่อยโหลดนะเพราะยังเหลืออีกหลาย
พี่โมเซ่มันกระโดดลงมาเพียบเลย
ใช่
โอ้โอ้โอ้ตัวอ้วกตัวอ้วก
อ่าอ้วนอ้วน
Mowing them down!
อือฮึ
โอเค เจ็บแค่ตายแล้ว ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยวขอโหลดกระสุนแป๊บนึง
โอ้โห ต้องเติมตัวน้อยก่อน เยอะจัด กำลังเติมตัวน้อยอยู่ เรียบร้อย ฮิโรจิช่วยยิงหน่อยเพื่อน
ไม่ไม่ค่อยช่วยอยู่
อ๋อ จับซอมบี้อยู่นี่กัน
เกินครึ่งเวฟแล้วทุกคนเหลืออีกนิดเดียวอาจจะแค่ฝูงเดียวนะ
มีปะ มันชอบปักเนี่ยไม่รู้
ใช่ใช่แต่ฝูงใหญ่เลยอะระวังให้ดี มันจะเป็นอย่างนี้นะครับ คือมันมาละลอกละลอกนะเพื่อนๆละลอกหลังๆนี่คือก่อนที่จะจบเวฟอะมันจะอัดเรามาแบบสุดๆนะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนๆให้ระวังด้วย
เดี๋ยวขึ้นไปแล้วก็กลับมาแป๊บนึงนะเพราะว่าเผื่อมันไม่มา
แต่ป้อมปืนนี้ดีมากเลยอะเนี่ยป้อมปืนนี้นะครับเพื่อนๆ น่าจะเป็นจุดห้าศูนย์นะครับ เอาอีกละไอ้เจ้านี่อีกละ โอ้ดูตัวน้อยยิงแม่นมากเลย
มาแล้วมาแล้ว
<laughs> turret นะครับเพื่อน
ใช่น้องเก่งมากเลยเรารักน้อง
ๆอืม ยิงแม่นมาก
อุ๊ย
อุ้ยใครโดน ไม่มี
เสียงระเบิด
เดี๋ยวช่วยยิงอัดให้
Reloading!
โหลดกระสุนก่อนแป๊บ พี่เอฟซีทางด้านพี่เอฟซีมีไหม
ไม่มีเลยอะฝั่งซ้ายอะ
ไม่มีนะ โอเคเดี๋ยวจัดการฝั่งขวาให้
ตรงกลางก็ไม่มีแต่มีอยู่แค่ตรงนี้นิดนึงฝั่งขวาข้างหน้า
นี่ด่านสิบแปดผ่านไปได้ด้วยดี เว็บสิบแปดนะครับเพื่อนๆ กลัวโดนเพื่อนยิงหัวเนี่ย ก็เลยต้องหมอบเอานะครับ ต้องต้องนั่งยิงนะครับเพื่อนๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเราอยู่ด้านหน้าเนี่ย อุ้ยด้านนี้เพียบเลย พี่รถจิเอ้ยขวางอีกแล้ว
หนูเผลอยิงน้ำมันอะ
ไม่เป็นไรพี่แม็กซี่ซื้อใหม่ได้ไม่เป็นไร
แต่น้ำมันหนูเป็นคนซื้อเองแหละอีอี
Loading fresh ammo!
อีอี ไม่มีตอนนั้นตรงไหนที่ต้องเติมเติมกระสุนเลย armor อืม เติมตรงนี้ไม่มี
ใช่ต้องอัดกันอย่างนี้ใกล้แล้วนะครับ wave สิบแปดใกล้ complete แล้ว
เฮ้ย อะไรเนี่ยตกลงมา
เดี๋ยวขอโหลดกระสุนแป๊บ อุ้ยอะไรเนี่ย เรียบร้อยนะครับ wave สิบแปด complete แล้ว
คอมพลีทแล้ว
มาเติมกระสุนให้เต็มด้วยเด็กๆเดี๋ยวเติมกระสุนตัวน้อยก่อน
พี่โมเซ่เอาเงินคืนยังไงนะ
โอเค
ไม่ก็คือไปซื้อไปซื้อได้เลยพี่แม็กซี่อยากเปลี่ยนเป็นอะไรก็ไปซื้อเลยแล้วถ้าแล้วถ้าเงินอ่าสิ่งที่สิ่งของที่พี่แม็กซี่ซื้อตอนแรกแพงกว่าอันที่สองมันก็จะคืนเงินให้
กดไอ ใช่เปลี่ยนจะได้ตังค์มา
อ๋
ใช่
ไปซื้อเปลี่ยนมาได้เลย
อ โอเคงั้นหนูก็ซื้อหกสิบนะเพราะว่าตอนนั้นหนูซื้อ
ใครใครฮิวฮิโรจิหน่อยพี่พี่โมเซ่ฮิวฮิโรจิ
โอเค
เย่
เออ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 
แพ็คพยาบาลยังมีอยู่ เดี๋ยวขอดูก่อน โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวป้าซื้อไอ้ตัว กระแสไฟฟ้า ถังน้ำมันใครจะซื้อให้ป้าซื้อไหมพี่แม็กซี่
เออซื้อ หนูซื้อเอง
รีบๆเลยด่วนเร็วๆหนึ่งนาที
ต้องซื้อ medkit ไหม
medkit ยังยังไม่ต้องซื้อเพราะทุกคนมีอยู่กระแสไฟฟ้าตรงนี้ช่วยได้เยอะเดี๋ยวต้องขึ้นไปนี่ไงตรงนี้แหละ
เดี๋ยว
เดี๋ยวติดกระแสไฟฟ้าตรงนี้ก่อน
ไม่รู้ว่า
โอ้ย
Electric grid
วัน
อยากได้ Breach
powered up.
หรือว่า
Charger ใจร้ายจังเลยอ่ะเกมนี้มันไม่ค่อยให้นะครับเพื่อนๆ
หิวโหยบีชาร์เจอร์
ใช่
ใช่ Breach Charger ก็คือตัวที่มันระเบิดตรงนี้นะครับเนี่ยตู้นี้อ่ะเพื่อนๆ เห็นไหมครับเราต้องมี Breaching Charge นะครับเพื่อนๆ
ใช่
ไม่มีน้อยนะครับแจกให้น้อยมันสุ่มด้วย เหลืออีกร้อยหนึ่งซื้ออะไรดี
ซื้อก็ได้
ไม่รู้ นะ
ซื้อกระแสไฟฟ้าดีกว่า
ที่มันราคาราคาแพงไม่เกินร้อยอะนะ
เออซื้อกระแสไฟฟ้าดีกว่า ซื้อถังถังเรียบร้อยแล้วนะซื้อน้ำมันอะไรเรียบร้อยแล้วนะ
โอเค
โอเคได้ได้ เนี่ยเดี๋ยวซื้อตรงนี้
medkit ยังไม่ต้องซื้อหรอกเหลืออีกอันหนึ่ง
ใช่ใช่ โอเคซื้อกระแสไฟฟ้าติดตรงนี้
Let's see them get past this.
เรียบร้อย ไปไปไปเด็กๆด่วนเลยเว็บสิบเก้าแล้วนะครับเพื่อนๆ
อุ้ยฮีโร่ ฮีโร่ไปแล้ว
กิโลเดี๋ยวดูด้านนี้ให้ ไหนไหนเจอไหม เออนั่นแหละ
ไป
ตุย
Loading fresh ammo!
ตอนนี้ยังผิวๆอยู่นะเพื่อนๆยังสิวๆนะครับ
ใช่
มันยังไม่มาเยอะ
อุ๊ย
พี่โมเซ่
ไม่เป็นไรก็ก็เป็นคนซื้อเองอ่ะมันก็ไม่เป็นไร
โอ้ตรงกลางนี้เริ่มมาแล้วนะ เดี๋ยวจัดการให้ตรงกลางนี้จัดการให้
เดี๋ยววางให้ ร่วมช่วยกันหน่อยกะว่าจะวางอันนี้
โอเคด้านนี้เดี๋ยวจัดการให้
All that practice paid off. Reloading.
ดูดูด้านนู้นหน่อยไม่ต้องดูด้านนี้ไม่ต้องสนใจด้านนี้
โอเค
มาเติมกระสุนให้เรียบร้อยด้วย ไม่ต้องสนใจด้านขวาไปดูด้านซ้ายให้หน่อยเดี๋ยวตรงกลางกับด้านขวาเดี๋ยวจัดการเอง
โอเค
เมื่อกี้มันคิดมาได้ยังไงมันโหลดซอมบี้ตัวเดียวมาตรงกลาง
โอ้โห ด้านซ้ายพี่โมเซ่จัดการหน่อยอย่าให้รั้วนั้นพังนะถ้าเป็นไปได้อะ
อ๋อได้แล้ว
ถ้าเป็นไปได้
พังไปแล้วแต่ค่อยเติม
ใช่ถ้าเป็นไปได้
ค่อยเติม มันไปไม่ได้
ตรงกลางก็มีทุกคน
เอาเลยเร็วๆเด็กๆระวัง
มันเป็นไปไม่ได้อ่ะมันเป็นไปไม่ได้
Here they come!
โอเคพี่แม็กซี่เติมตัวน้อย
ไปได้ เป็นไปได้
เย่ตัวน้อยน่ารัก
turret นะครับอุ้ยฝั่งนี้ไม่ทันมองโทษที
โอเค
ตัวอ้วกอ่ะ
กำลังยิงอยู่
โอเคตายละตัวอ้วก
เรียบร้อย
Mowing them down!
เรียบร้อย อย่าเดินเข้าไฟนะครับมันจะติดไฟไปด้วยนะเพื่อน
อุ้ยรั้วพัง รั้วพังรั้วพัง
โอ้โหรั้วพัง ช่วยยิงช่วยยิงอยู่
แต่ลูกกระสุนอยู่อ่า
โอ้ฝั่งนี้โทษทีโทษทีไม่ได้มอง
คุณไม่ได้มองด้วยโทษที
โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวไปซื้อรั้วให้นะเดี๋ยวไปซื้อรั้วให้
เติมกระสุนก่อน โอ้ทหารครบสี่คนอยู่เลยอะ
เดี๋ยวซื้อรั้วฝั่งนั้นให้แป๊บแป๊บกำลังไปซื้อรั้ว อุ้ยห้าสิบอ่ะ <laughs> นึกว่าสี่สิบนั่นมันนั่นมันลวดลวดมันลวดนั่นมันลวด
เดี๋ยวหนูซื้อรั้วให้เดี๋ยวหนูซื้อรั้วให้
เดี๋ยวซื้อให้
โอเค
พี่โมเซ่
เว็บที่สิบเก้านะครับผ่านไปได้ดี
พี่โมเซ่เอารั้ววางตรงนี้นะ
ได้ได้ได้
ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะเอารั้วไปวางไว้ตรงกลางตรงนั้น
ใช่ใช่ต้องมาวางตรงกลาง
อืมกว่าจะถึงเว็บนี้ยากมาก
ใช่
จริงยากจริงๆ
ระวังด้วยนะเด็กๆ
โอเค
หนูมีอาร์ พีจีอยู่หนึ่งนัด
เดี๋ยวซื้อ กระแสไฟฟ้าดีกว่า
จริงๆมันก็มีอยู่แค่นัดเดียวอยู่แล้วแหละหนูจะฮิวฮิโรจิแล้วจะต้องมีคนหนึ่งซื้อ med kit อะ พี่โมเซ่ออกมาซื้อฮิโร จิตามพี่โมเซ่แล้ว
Electric grid powered up.
พี่พี่โมเซ่ต้องซื้อ med kit med
มันเข้าไปในวงซื้อ
เดี๋ยวเธอซื้อเอง
kit เพราะว่าป๊า เงินไม่พอแล้วลูกไปไปซื้อเลย
โอเค
อุ้ยพี่โมเซ่จะฮิวพี่เหรอ
ใช่
Over here. Look.
รั้วรั้วลวดหนามเราเรามีครบหรือยังพี่แม็ปซี่ครบแล้วเนาะ
น่าจะครบแล้วนะ
ใช่ซื้อไม่ได้ซื้อไม่ได้คิดให้แล้ว
โอเค อืม
ทุกคนต้องการกล่องกระสุนไหม
กล่องกระสุนกล่องกระสุนยังยังยังเยอะอยู่เลยอะ
โอเค
เดี๋ยวพอหมดตานี้ก็ควรซื้อแล้วล่ะ
กระแสไฟฟ้ามีไหม
กระแสไฟฟ้ามีพออยู่นะเอาไงดีเนี่ยมันเติมอะไรไม่ได้เลยอะ
นั่นสิ
เดี๋ยวซื้อน้ำมันให้
นั่นสินั่นสิ
ซื้อแล้วซื้อน้ำมันแล้ว
เหรอ อ่า เอานี้แล้วกัน
อู้
แล้วเดี๋ยวจะได้ไปวางลวดหนามข้างใน
ระเบิดไปเลย
พี่พี่โมเซ่ไปดูด้านนู้น ไม่ต้องสนใจด้านนี้ ไปดูด้านพี่แม็ปซี่เพราะว่าด้านนั้นเยอะสุด เพราะว่าปืนหนูมันมันมีร้อยนัดพี่ฮิโรจิไปไหนอ่ะ
พี่โม
โอ้โหไอ้นี่ก็เง่าเง่าจริงๆ
พี่โรจิตามหนูมาเพราะหนูเข้าไปวางข้างในทุกคนไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
อ๋อ
อุ้ย
กำลังจัดการตรงกลางให้
All that practice paid off.
พี่โมเซ่พยายามยิงอยู่อุ้ยหนูโดนหนูโดน Lurker
I see a big one!
หนูโดน Lurker
Reloading!
ไหวไหมไหวไหม
ไหวไหว แต่เหลือเลือดน้อย
อย่าประมาทอย่าประมาทเรามาถึงด่านนี้แล้ว
พี่โมเซ่มานี่มาพี่โมเซ่พี่โมเซ่มานี่
คือ
เดี๋ยวนะตรงนี้ใช่ไหม
อืม โอเค คือ
อืมติดไฟจนได้
ไม่ไม่
อุ้ย
เดี๋ยวไม่
อุ้ยมันค้างโทษที
thank you นะพี่โมเซ่
ยิงโดนระเบิดแบบไม่มีประโยชน์เลยอ่ะ เนี่ยตัวนี้ซอมบี้นี่มันค้าง
ได้
พี่โมเซ่มาหยิบ medkit ไหม
เจ้านี้อีกแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวนะพี่จริงๆพี่โมเซ่ต้องไปหยิบจากข้างในตรงนู้นเราก็ได้นะมันมีหนึ่งอันเดี๋ยวเดี๋ยวเราจบตานี้ก่อนพี่โมเซ่
โหด่านที่ยี่สิบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยิงก่อนยิงก่อน
เดี๋ยว
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางรั่ว
โอเคโอเคโอเคอู้อู้อู้ อู้พี่โมเซ่พี่โม
Mowing them down!
ตรงกลางเยอะมาก
เซ่ตรงกลางตรงกลางเอาตรงกลางก่อนพี่โมเซ่
เดี๋ยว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 ช่วยยิงด้วยอันนี้ โอ้โหยิงไม่ถึง นึกว่ายิงถึง
หนูใช้มันจริงๆมันมีปืนอยู่ตรงนี้ปืนใหญ่ตรงนี้อันนึงแล้วหนูก็ยิงไปแล้วด้วย
โอ้โห
มันมีปืนใหญ่อยู่สองฝั่งปะคะ แต่ฝั่งนั้นน่ะไม่ถึง แต่อีกฝั่งนึงถึง
กำลังช่วยยิงอยู่ด้านข้าง
Loading fresh ammo! All that practice paid off!
โอเค
Razor wires ready.
เดี๋ยวมาติดตรงนี้ให้
ถ้าจบตอนนี้จะต้องมีคนหนึ่งเอ่อแบบ ซื้อ
Razor wire on the ground.
ซื้อ medkit ไหม
ค่ะ
เพราะ
โอ้โห ตรงกลางเยอะมากเลยอะ
พี่พี่โมเซ่พี่ตัดสินใจแล้วพี่โมเซ่หยิบตรงนี้ได้
โอเค
อ่าเดี๋ยวยิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยยิงตรงกลางตรงกลางตรงกลาง
ไปเพื่อนเร็วๆไปไปไปฮิโรจิ
โอ้เยอะมากตรงนี้ โอ้
Reloading!
กำลังช่วยยิง
โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้
อุ้ยขอโทษขอโทษพี่โมเซ่เผื่อยิง
นี่เรามาอยู่ด้าน
ฮิโรจิลงมา เดี๋ยวยิงโดนนายอีกอ่ะโอ้ บอทนี้ต้องจริงพี่โมเซ่ระวังด้วย
อุ๊ยไม่พบว่ามี
พี่เอฟซี่ไปทำไมตรงนั้นน่ะมันกระโดดลงมา
ไม่มันมันมีมันมีนิดนึงอ๋อจริงเหรอโอเคโอเค
มันกระโดดลงมาข้างบนน่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยววิ่ง
หนูถอยมาถอยมาด่วนเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อุ้ยอยากซอมบี้
ขึ้นมาอยู่บนแผง
เรียบร้อยนะครับ
อยู่
wave ที่ยี่สิบ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดู wave ที่ยี่สิบเอ็ดในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชมมาโม Channel นะครับวันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่แล้วก็ผมนะครับพาเพื่อนๆมาเล่น World War Z นะครับในด่านอะไรพี่แม็ปซี่
อืมในด่านนิวยอร์กใช่ไหม
นิวยอร์กนะครับก็ตั้งแต่ wave ที่สิบหกจนถึง
ใช่
wave ที่ยี่สิบนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็น wave ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าซอมบี้จะโหดแค่ไหนนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ